รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย ร่วมผจญภัยโดย Hilux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้หลายๆท่านอาจจะกำลังเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่กันอย่างมีความสุข ติ๊กจึงอยากจะขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ในปีพุทธศักราช 2559 นี้ ทุกคืนวันเสาร์เวลา 21:50 น.คุณผู้ชมก็จะได้พบกับติ๊กจงกลนีสถิระอัศวนันท์ติ๊กจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางผจญภัยไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลกเพื่อเสาะแสวงหาเรื่องราวที่น่าสนใจบันทึกความประทับใจและสร้างสรรค์ประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใครนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะและในปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 16 ของรายการผจญภัยไร้พรมแดนแล้วค่ะติ๊กมีความตั้งใจที่จะคัดสรรแต่เรื่องราวดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในรูปแบบของ Full HD พร้อมบทบรรยายภาคภาษาอังกฤษเพื่อคุณภาพในการรับชมของคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ สำหรับประเทศแรกที่ติ๊กจะเดินทางไปในปีนี้ก็คือประเทศญี่ปุ่น คุณผู้ชมที่เพิ่งเคยชมรายการผจญภัยไร้พรมแดนหรือว่าไม่มีโอกาสได้รับชมมานานแล้วอาจจะนึกประท้วงในใจว่าอะไรกันคะคุณติ๊กญี่ปุ่นนั้นแปลกใหม่อย่างไรเดี๋ยวนี้ใครๆก็ไปญี่ปุ่นกันง่ายแต่อย่าเพิ่งผิดหวังนะคะรับรองได้ว่าไปกับติ๊กไม่ปกติแน่นอนค่ะแต่มันคือความไม่ปกติในแง่ดีค่ะเพราะว่าติ๊กมีรุริเพื่อนเดินทางสาวสวยชาวญี่ปุ่นเจ้าของถิ่นภูมิภาคคิวชูเป็นคนพาเราไปเที่ยวแบบเจาะลึกในแบบของคนญี่ปุ่นที่รู้ใจคนไทยค่ะรับประกันได้ว่าจะต้องสนุกสนานพร้อมกับสาระเช่นเคยจุดแรกที่เราจะเดินทางไปกันก็คือเมืองคิตสึกิเมืองโบราณสมัยเอโดะตั้งอยู่ในจังหวัดโออิตะภูมิภาคคิวชูของประเทศญี่ปุ่นค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ลุลิพาติ๊กมาเที่ยวเมืองโบราณคิสึกิ
ค่ะ อืม กิสกิ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเรามาเที่ยวเมืองโบราณ จะทำอย่างไรให้เรามีอารมณ์ร่วมกับบรรยากาศเก่าๆ
อืม
วิธีการหนึ่งก็คือการมาเปลี่ยนเป็นชุดแบบญี่ปุ่น วันนี้เราก็เลยจะมาแต่งกิโมโนเพื่อไปเดินเที่ยวในเมืองโบราณกันค่ะลุลิพร้อมเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะปะ
โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ติ๊กและลูลิอยู่ในชุดกิโมโนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปเดินในเมืองโบราณคิสึกิค่ะ
กิค่ะ
เหตุผลหนึ่งนะคะที่ติ๊กแนะนำว่าคุณผู้ชมควรจะใส่ชุดกิโมโน เพื่อที่จะไปเดินในเขตเมืองเก่าคิสึกิก็เพราะว่าการที่เราแต่งชุดกิโมโนเข้าไปเดินชม เราไม่ต้องเสียค่าเข้าชมเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วยังได้รับส่วนลดต่างๆอีกมากมาย ภายในร้านที่อยู่ภายในเขตเมืองเก่าคิสึกิอีกด้วย ในการแต่งชุดกิโมโนคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นเงิน 2,400 เยน ก็คือการเช่าชุด และมีเจ้าหน้าที่ในการจัดใส่ชุดให้เราสวยงามเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เหมือนกับว่าเราจ่ายแค่ 2,400 เยน แต่ได้ไปทั้งแพ็กเกจการเข้าเที่ยวเมืองเก่าคิสึกิพร้อมกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
discount อีกมากมายค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ทั้งติ๊กและลุลิพร้อมแล้วที่จะพาคุณผู้ชมไปเดินชมในเขตเมืองเก่าคิสึกิ
กิ
ว่าแล้วเราก็ออกเดินทางกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
จังหวัดโออิตะนั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกสุดของภูมิภาคคิวชู เป็นเมืองท่าที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ในทุกฤดูกาล อีกทั้งยังเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องแหล่งน้ำพุร้อนหรือว่าออนเซ็นอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าที่นี่มีแหล่งน้ำคุณภาพยอดเยี่ยม บางบ่อนั้นสามารถดื่มได้และมีคุณสมบัติในการบำบัดโรคต่างๆ มีบ่อน้ำพุร้อนสาธารณะ รีสอร์ท โรงแรม เรียวกัง ที่พร้อมใจกันให้บริการชั้นเลิศแก่นักเดินทาง ที่ต้องการเดินทางมาพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และโบราณสถานอีกมากมายอย่างเช่น ที่เมืองโบราณคิสึกิ ที่ติ๊กกำลังยืนอยู่นี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนหนึ่งของหมู่บ้านโบราณคิสึกิกันแล้วค่ะ และถนนที่เรากำลังเดินอยู่นี้ เรียกได้ว่าเป็นทางเดินในยุคของเอโดะ
โตอืม
ถ้าพูดว่าเอโดะก็ย้อนหลังไปประมาณเกือบๆจะ 200 ปีค่ะ
อืม
จะสังเกตว่า ทางเดินในยุคเอโดะเนี่ยนะคะ เขาจะทำขั้นบันได
อืม
โดยที่เตี้ยๆค่ะ ไม่ต้องสูงมาก
ค่ะ
เนื่องจากว่าในสมัยนั้นก็จะใช้ม้า
อืม
ที่จะบรรทุกของขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ใช้เกวียนด้วยค่ะ เมื่อมีขั้นบันไดที่ไม่สูงมาก เขาก็สามารถที่จะดันเกวียนขึ้นมาได้ค่ะ
僕にとって全てでもう一度笑ってくれ
อ๋อ นี่ไงคะ คุณผู้ชมค่ะลุลีมาดูนี่ ค่ะ อย่างที่ติ๊กได้เรียนไปแล้วว่าเป็นหมู่บ้านโบราณจริงๆ ซึ่งในอดีตนั้นเป็นบ้านของพวกขุนนางนะคะ ที่อาศัยอยู่พร้อมกับพวกพ่อค้าคหบดีค่ะ ดังนั้นทางด้านเหนือและทางด้านใต้ของหมู่บ้านนี้ ก็จะเป็นหมู่บ้านของเหล่าซามูไรที่พวกขุนนางและพวกพ่อค้า พวกคหบดีผู้มีเงินจะต้องจ้างซามูไรไว้สำหรับคอยคุ้มครองตัวเองนั่นเองค่ะ สำหรับโซนนี้เป็นโซนบ้านพักของเหล่าซามูไร ลองดูกำแพงดินเหล่านี้สิคะ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมที่บ่งบอกถึงยุคเอโดะ อยู่ในระหว่างปีคริสตศักราช 1603 ถึง 1868 หากจะย้อนกลับไปก็อยู่ที่ประมาณ 200-400 ปีแล้วล่ะค่ะ
ありがとうございます。
เป็นขนมส้มค่ะ มาคลุกน้ำตาล
ค่ะ
ชื่นใจนะคะ แต่จะบอกว่าหวานมากกว่าเปรี้ยวค่ะ
当たり前だ幸せだと
เอกลักษณ์ที่สำคัญของเมืองโบราณแห่งนี้ก็คือ ตัวของผังเมืองเมืองคิสึกิ เนื่องจากเป็นการวางผังเมืองแบบแซนด์วิช ก็คือบ้านเรือนและร้านค้าของพวกพ่อค้า และชาวเมืองจะถูกประกบซ้ายขวา ไปด้วยบ้านของซามูไรทั้งหมด อยู่บนที่ราบสูง ทางตอนเหนือมีปราสาทคิสึกิของเจ้าเมือง เป็นผู้ปกครองเมืองตั้งโดดเด่น การวางผังเมืองแบบแซนด์วิชนี้ ถือเป็นลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนที่ใดค่ะ
เที่ยวญี่ปุ่นค้นพบสิ่งใหม่ได้ไม่รู้จบ
ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า Outdoor Equinox และกระเป๋าเดินทางคุณภาพ Clips Camera Two Way Powder Bright เนียนสวยกระจ่างใสคุณภาพยอดนิยม คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าที่ญี่ปุ่นนั้นมีอาหารการกินชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยเอโดะหรือเมื่อประมาณ 200-400 ปีที่แล้ว เป็นอาหารพื้นบ้านที่ทำง่ายๆ แต่ไม่สามารถหากินได้ตามร้านค้าทั่วไปในปัจจุบัน เพราะว่าอาหารจานนี้ไม่ใช่ของหรูหราอะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทำกันในครัวเรือนของคนญี่ปุ่นจริงๆ อาหารจานนี้คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าโอชาสุเกะหรือว่าข้าวราดน้ำชาค่ะ หน้าตาและรสชาติจะเป็นอย่างไร วันนี้ติ๊กจะพาคุณผู้ชมมาทดลองกันที่เมืองคิสึกิ จังหวัดโออิตะในภูมิภาคคิวชูนี่ล่ะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่ใช่
ไม่ใช่
โอชาซุเกะ
お茶漬け
โอชาซุเกะ
お茶漬け
คุณผู้ชมคะ มันหน้าตาเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากเลยอะ แต่ติ๊กได้กลิ่นหอมของสาหร่าย
うんうん。
แล้วก็กลิ่นหอมของน้ำชาค่ะ นี่แหละค่ะหน้าตาของอาหารที่เรียกว่าโอชาซุเกะ
お茶漬けค่ะ
โอชาซุเกะค่ะ เดี๋ยวรสชาติเป็นอย่างไรจะมาบอกค่ะ
いただきます。
いただきます
โอ้หอมมาก
ใช่หอมสาหร่าย เป็นน้ำชาผสมงาบด
ใช่ค่ะ
มีความมัน อร่อยค่ะ ชื่อเสียงของจังหวัดโออิตะไม่ได้มีเพียงแค่แหล่งน้ำพุร้อนเท่านั้นนะคะ แต่ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี หรือประมาณเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนของทุกปี จังหวัดโออิตะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชมความงดงามของใบไม้เปลี่ยนสีกันค่ะรูริบอกว่ามีคนไทยนิยมปั่นจักรยานกันมากขึ้น วันนี้ก็เลยชวนให้ติ๊กไปทดลองปั่นจักรยาน ชมใบไม้เปลี่ยนสีกันดูบ้าง เราไปปั่นจักรยานด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะ
突然出て
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองอะไรคะ
中津中
นาคัตสึค่ะ
ค่ะ
นาคัตสึนี้เป็นเส้นทางที่สำหรับไว้ปั่นจักรยาน
ใช่ค่ะจักรยานนะคะ
ค่ะมีชื่อเสียงมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เส้นทางก็จะมีหลากหลายใช่ไหมคะลุลิ
ใช่ค่ะ
นี่หรือเปล่าตามแผนท่
นี่ค่ะใช่คะ
ี่
ค่ะ
อ๋อ นี่ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากเลย วันนี้ลุลิจะพาพี่ไปชมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่นี่นะคะ
ค่ะที่นี่ค่ะ
ค่ะ
โอ
แล้วก็อยาก้ไปที่ไหนดีคะ
เอาที่สวยๆที่คนไทยชอบ
อ๋อ
คนไทยจะชอบ
อ๋อ
ธรรมชาติสวยงาม
อืม
แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงาม
งั้นที่นี่ดีดีที่สุดนะ
ที่นี่ดีที่สุดค่ะ
<laughs> นะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเลือกจักรยานดีไหม
นะ ดีค่ะ
ค่ะ ในนู้นเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะที่นั่นนะคะค่ะ
ไป
突然出てたそばにいればただそれでいいと思ってた当たり前が幸
โอ้
โอ้เยอะเยอะ
เยอะมากคุณผู้ชมคะ
หลายจัง
จักรยานเยอะมากเลย อันนี้เขาให้เช่าค่ะ
มาก ใช่ค่ะ
เริ่มต้นก็ประมาณ 3 ชั่วโมงประมาณ
ค่ะ
300 กว่าเยนแค่นั้นเองก็คือเช่าไป
300 อืมค่ะ
อันนี้เป็นราคาผู้ใหญ่นะคะ ปั่นไปสวยงามธรรมชาติที่เส้นไหนก็ได้ แต่ต้องนำกลับมาคืนที่นี่
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเอาไปทิ้งไว้ที่อื่นตาม station ของเขา โดยที่ไม่ต้องวนกลับมาที่เก่า
อืม
ก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณ 1 เท่าตัวนะคะ
อืม
ประมาณ 860 เยนค่ะ ก็สามารถเอาไปทิ้งไว้ที่อื่นไม่ต้องปั่นกลับมาที่นี่
ค่ะ
ตอนนี้เรามาเลือกจักรยานกันค่ะ ดูสิ มีเยอะแยะมากมายเลย
ใช่
ของเด็กก็มี
มี
คันใหญ่คันเล็กมีหมดเลย
อืม
เอ๊ะ คันไหนนะสำหรับเรา
くれた
ไม่ต้องกลัวอันตรายเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงอีกด้วย เพราะว่าที่นี่มีเส้นทางที่ทำไว้สำหรับนักปั่นโดยเฉพาะ เราค่อยๆปั่นไปชมวิวไป เพลิดเพลินกับความสวยงามของธรรมชาติ มีจุดให้แวะชมเป็นพักๆ อยากจะหยุดถ่ายรูปตรงไหนก็สามารถทำได้ เหมาะกับนักปั่นแบบชิลๆอย่างติ๊กมากเลยค่ะ ที่สำคัญอากาศสดชื่นกำลังสบาย ทำให้ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ
君はわざと敬語で他人みたいに
สวยมากๆเลยคุณผู้ชมคะสุดยอด โอ้โหสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะคุ้มมากเลยที่ปั่นจักรยานมาถึงขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปดูสวยๆอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะ ไป
そばにいればただそれでいいと
คุณผู้ชมคะสูงมากๆเลยอ่ะชันด้วย แต่ก็คุ้มค่าค่ะ ระหว่างทางขึ้นมาสวยงามมาก ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็มีใบไม้สีเหลืองร่วงหล่นลงมาบนพื้น ให้สีสันที่สวยงามละลานตาเต็มไปหมดเลยค่ะ
忘れずいれたなら
ดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เที่ยวแบบนี้เราไม่ต้องเร่งรีบ ปล่อยให้เวลาผ่านไปช้าๆ สูดหายใจเอาความสดชื่นของธรรมชาติเข้าไป ระหว่างเที่ยวก็ยังได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอีกด้วย ติ๊กรู้สึกมีความสุขที่สุดเลยค่ะ คุณผู้ชมก็คงจะมีความสุขไปพร้อมๆกับติ๊กใช่ไหมคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ช่วงหน้า ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปตามหาความเป็นธรรมชาติแบบของเมืองไทยกันบ้างค่ะ
เที่ยวญี่ปุ่นค้นพบสิ่งใหม่ได้ไม่รู้จบ
Hilux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า เที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้าในสัปดาห์นี้ ติ๊กและสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่า ยังอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ คุณผู้ชมคะทุ่งสลักพระนั้นในอดีตที่ผ่านมาจะรู้กันดีว่าเป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งในด้านของป่าไม้และสัตว์ป่านานาชนิดค่ะ ในสมัยก่อนนั้นพรานป่าทุกคนที่เดินทางอยู่ในนี้ก็จะรู้จักกันดีในชื่อของทุ่งสลักพระ ที่นี่ก็จะมีพันไม้มีลูกไม้ที่ใช้เป็นอาหารของสัตว์ป่าอยู่มากมาย เช่นจำพวกมะขามป้อม นอกจากนั้นแล้วที่นี่ก็ยังมีโป่งธรรมชาติอยู่มากกว่า 100 แห่งค่ะ พื้นที่ของบริเวณทุ่งสลักพระนั้นจะกินพื้นที่ถึงประมาณ 20,000 ถึง 23,000 ไร่ และมีเขตติดต่อเชื่อมกันกับทุ่งนามอน ดังนั้นสัตว์ป่าก็จะสามารถเดินทางไปมาหาสู่เรียกได้ว่ามีพื้นที่ที่กว้างขวางให้เขาได้อาศัยอยู่ได้ และแหล่งน้ำที่สำคัญของบริเวณนี้ก็คือ ลำห้วยสะดองหรือว่าลำห้วยสลักพระนั่นเองค่ะ วันนี้ติ๊กและสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่าจะไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อสัตว์ป่ากันต่อค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็คือการทำโป่งเทียมค่ะ โป่งโดยปกติแล้วก็จะมีอยู่ตามธรรมชาติเป็นแหล่งสะสมของเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆสำหรับสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่และมีความจำเป็นที่จะต้อง กินพวกเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุเข้าไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสัตว์กินพืช เพราะว่าเขาไม่มีแคลเซียมจากพืชผักธัญญาหารที่เขากิน บางครั้งเขาต้องใช้แคลเซียมในการช่วยย่อยอาหารในการที่จะผลิตเขาผลิตอะไรออกมาใหม่นะคะ เช่นเดียวกันหรือว่าแม้แต่กระทั่งตอนที่เขากำลังมีลูกค่ะ เขาก็จะมาอาศัยกินโป่งแบบนี้ละค่ะ โป่งธรรมชาติก็ได้จากการไหลมาของเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆกับกระแสน้ำแล้วก็มาสะสมอยู่ตามบริเวณริมน้ำที่น้ำท่วมถึงนะคะ สะสมตัวกันนานๆนั่นก็เป็นแหล่งเกลือแร่ที่เรียกว่าโป่งค่ะ แต่เมื่อสัตว์มากินแล้วมันก็ต้องมีวันหมดไป รอจนกว่ากระทั่งกระแสน้ำจะพามาอีกรอบ ก็ไม่เพียงพอ เราจึงมาร่วมกันทำโป่งเทียมให้กับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระแห่งนี้ การทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เราก็จะดูตรงบริเวณดินที่เฉอะแฉะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโป่งเก่า ซึ่งสัตว์จะมากินหรือว่ามาเลียอยู่แล้วนะคะ จะมีความชื้นแฉะ แล้วก็ขุดคุ้ยดินขึ้นมา แล้วก็เอาพวกกระดูกสัตว์ป่นผสมกับเปลือกหอยป่นเหล่านี้สามารถหาซื้อได้ค่ะ เอามาเทผสมลงไป ไม่จำเป็นต้องคลุกด้วยค่ะ สัตว์เดินมาเขาก็จะมาย่ำย่ำแล้วเขาก็จะมากินจากอันนั้นได้ค่ะ สามารถประทังไปได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ร่วมกันสร้างโป่งเทียมเป็นที่เรียบร้อย กิจกรรมต่อมาที่ติ๊กและสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่าร่วมกันทำเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ป่าไม้ก็คือการสร้างฝายค่ะ อย่างฝายนี้เราจะอยู่ได้นานแค่ไหนคะหัวหน้า
ครับฝายนี้ก็เป็นลักษณะฝายกักตะกอนนะฮะซึ่งเป็นฝายชนิดหนึ่งที่
ค่ะ
จากแนวพระราชดำริหรือเกี่ยวกับเรื่องของเรียกว่าฝายแมวนะฮะฝายกักตะกอนเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเป็นฝายที่อยู่ในลำธารหลัก นะแต่เป็นลำธารรอง ซึ่งสามารถชะลอลักษณะของการไหลหลากของน้ำในช่วงฤดูฝนเพื่อชะลอและเพื่อให้ณบริเวณขอบลำห้วยเนี่ยมีเวลาในการดูดซับน้ำได้นานขึ้นนะครับและอีกอย่างก็ช่วยในการไอ้ที่มัน erosion คือมันกัดเซาะลงมาเนี่ย ช่วยให้มันตกอยู่ด้านหน้า ครับซึ่งจริงๆแล้วฝายกักตะกอนเนี่ยในลำห้วย11เนี่ยควรจะมีอย่างมากเยอะมากเพื่อจะช่วยในการชะลอ1ชะลอ2คือให้ช่วยในการกักตะกอนไม่ให้ลงไปสู่ปลายน้ำ และทำให้เกิดอะไรอ่ะการทับถมของดินตะกอนนะครับ
ไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมคะหากพวกเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน ผืนป่าแม่น้ำลำธารรวมไปถึงสัตว์ป่าก็จะสามารถมีชีวิตรอดและอุดมสมบูรณ์ไปอีกนานแสนนานได้อย่างแน่นอน
ยังไงก็อยากจะฝากนะครับว่าป่าอนุรักษ์จะอยู่ไม่ได้นะครับถ้าจะให้เจ้าหน้าที่เราดูอยู่อย่างเดียวแต่คนอื่นๆจะเข้ามาลุมเพื่อจะหาผลประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดมีคนแบบพวกเรามากๆขึ้นมากขึ้นก็จะทำให้ป่าอนุรักษ์อยู่ได้ตลอดไปนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ